ตอนนี้มีโครงการในเรื่องการศึกษา
เพราะว่า
ให้กับละอ่อนน้อย
เพราะว่า
เป็นจะได้ห้อง
เพราะว่าทำหน้าที่ กรรมการชุมชน ฝ่ายพัฒนาเด็กและเยาวชน
ครับ
ก็เลยจัดโครงการ ปลูกฝังคุณธรรม ให้แก่เยาวชนชุมชนศรีลานนา
ครับ
ก็เอาละอ่อนตั้งแต่อายุ6 ขวบ จนถึง12 ขวบ
ครับอาจารย์
มา เข้าคอร์สเนาะมาเรียน จะมีการสวดมนต์สอนเรื่องศีลธรรม เรื่องมารยาทไทย
อืม
เรื่องวัฒนธรรมไทย
ครับ
คำสอนทางพุทธศาสนาอย่างนี้นะเจ้าแต่ว่าก็รู้สึกว่าโครงการนี้จัดปีหนึ่ง
ครับ
ก็รู้สึกว่าละอ่อน น่าฮักขึ้นเยอะ เจ้า มีมารยาทในการไหว้งามเอนะเจ้าแล้วก็กำอู้กำจาละอ่อน
ครับครับ
ก็ดีอะเจ้าหมายความว่าก็ได้ผลคิดว่าจะได้ผลประมาณ
อืม
80% เจ้า
ครับ ครับก็พยายามอยู่เนาะนะ
ก็เป็นโครงการที่ดีครับเพื่อเขาปลูกฝังละอ่อนเขานะครับเนาะ
ครับ ครับ ครับ
สืบเนื่องจากนี้ไปกับอย่างผู้สูงอายุหรือผู้ใหญ่นี่เขาก็ จัดหาหมู่ครูหมู่อาจารย์ที่มีความรู้ในด้านภาษาต่างประเทศอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมครับ
อย่างช่วงก่อนจีนเพิ่นดังเนาะเขาก็เอา
คนจีนครูจีนมาสอน
ครูครูสอนภาษาจีน
อันนี้คือสอนฟรีเลยกะครับหรือว่าอ๋อ
ฟรีครับ
เป็นความร่วมมือกับกศนกศนปลาย
แล้ว คือกศนเปิ้ลก็ส่งคนครูมา
อ่าใช่
เขาก็ไปติดต่อครับไปติดต่อไปประสานมา
ให้เฮาฟรีไปติดต่อมา
ภาษา
เปิดก็ให้ความร่วมมือดี
แต่เวลาสอนก็ต้องสอนเป็นประจำอะครับเพราะว่าอาทิตย์
จนจบคอร์สครับ
น่าจะเป็น
อ๋อจบคอร์สเป็นคอร์สไปเลยเนาะครับ
ครับ
คอร์ส
สมมุติ30ชั่วโมงก็ว่า20 ชั่วโมงประมาณนี้แม่น
ภาษาจีน จีนภาษาอังกฤษ
อันนี้คือคนอายุนักกว่าเรียนได้ละอ่อน
น้อยก็ได้ครับ
เจ้า
ก็เรียนได้
ตั้งแต่พื้นฐานขึ้นไป
ครัว
อ๋อครับก็นัดกันมาว่าวันไหนจะเรียน
คือเป็น เจ้าแม่นละ
อ๋อครับแล้วเป็นไดพ่องเด็กอู้ได้ดีขึ้นไหมครับ
ก็เป็นภาษาอังกฤษ
ก็ม่วนฮะม่วนเจ้า
ม่วน ม่วนอยู่ห้อง
ม่วนแล้วก็
อืม
อันเอามาใจกันโอ้ตอนนั้นช่วงนั้นนี่
ใจในชีวิตประจำวันช่วงนั้น
<laughs> กำลัง
เจอ
มีคนจีน
เจอหน้ากันนี่บอกอู้ไทยเลยเนาะ
เจ้าใช่ใช่ ใช่
<laughs> อู้จีนใส่กันเลยเนาะครับ
ใช่ มีตึงจีนตึงอังกฤษอะเจ้ามันส
อ๋อ
องเตือนเนาะ
ครับแม่
โครงการ
ครับ
ขยะรีไซเคิลนะคะแต่โครงการนี้ทำมานานมาก
ครับ
นานมากคือพยายามที่จะขอความร่วมมือจากสมาชิกในชุมชนนะคะ
ครับ
คัดแยกขยะแล้วก็ประเภทกระดาษแล้วก็ พลาสติกอย่างนี้นะคะขอให้มาบริจาคที่หลังที่ทำการชุมชนจะมี
ครับ อ๋อ มีที่แยกขยะอยู่
ช่อง ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับ อยู่ตั้งหลัง
ทีนี้
ครับ
พอมันเยอะ เราก็ขายนะจ๊ะ
ครับ
ตอนแรกเทศบาลก็มารับซื้อแต่ตอนนี้เปิ้ลก็มารับซื้อเหรอละ
คือที่อันนี้เกิดขึ้นมา เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยมันจะมีขโมยลักเล็กขโมยน้อยนะเข้ามาในชุมชนเรา
ครับ
ก็บ่อย แล้วก็ มันก็ได้ผลตรงที่ว่าเราได้เงินส่วนหนึ่งจากที่ขยะเนี่ย แล้วก็ขอเงินจาก ส่วนกองทุนชุมชนนะครับนะกองทุนเงินล้านนะครับเปิ้นจะมีส่วนที่เปิ้นแยกออกมาเป็น
ครับครับ
สาธารณ
ครับ
ประโยชน์นะครับ
ครับ
แล้วส่วนเนี้ยแล้วก็ ขอ บริจาคจากพี่น้องในชุมชนเราตัวเอง
อืม
ก็มาติดกล้องตามแยกใหญ่ของสายหลักก่อน หลังจากนั้นมา มันก็หายวับไปได้นะครับเนาะ
เจอกันมา2-3 ปีก่อน ผมยังละอ่อนและ